พนักงานอายุ ยี่สิบ กว่าๆนะยี่สิบ ปลายๆนะฮะช่วงนี้จะเป็นช่วงจริงๆจะเป็นช่วงผมเรียกว่าพนักงานช่วงทำงานตอนต้นแล้วกันนะฮะพนักงานทำงานตอนต้นเนี่ยหนึ่งอย่างที่เราจะเผชิญเลยคือเรื่องของการปรับตัวนะฮะปรับตัวถ้าปรับตัวได้ ก็จะสามารถมองเห็นโอกาสนะฮะถ้าปรับตัวไม่ได้เขาจะมองแต่อุปสรรค เกิดอะไรขึ้นฮะปัญหาเรื่องของสุขภาพใจปัญหาเรื่องของสุขภาพกายตามมาปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ตามมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเรียกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเส้นขีดแล้วกันว่าใครก้าวข้ามผ่านจุดนี้ได้เนี่ยเขาจะมองเห็นว่าโอกาสเขาคืออะไรแต่ถ้าใครก้าวข้ามผ่านไม่ได้เขาจะ stuck หรือติดอยู่ตรงนั้นนะมันเกิดเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับตัวตัวเองเหมือนกันนะฮะปรับตัวกับตัวเองปรับตัวงานปรับตัวคนนะฮะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญเมื่อไหร่คุณปรับตัวไม่ได้เนี่ยแหละครับมันจะทำให้เขาเองก็จะรู้สึกว่าเขาเองอาจจะไม่เหมาะสมกับตรงนี้เขาเองอาจจะยังทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่องค์กรน่ะอาจจะต้องให้เลยเบื้องต้นตั้งแต่เข้ามาเลยก็คือเรื่องของการจัดการกับเรื่องของสุขภาพจิตนะฮะการจัดการเรื่องของทัศนคติการจัดการเรื่องของการดูแลตัวเองหรือ self awareness รู้ตัวเองมากขึ้นว่าเขาเป็นอย่างไรนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะให้แค่งานเข้าไปอย่างเดียวเพื่อให้ productivity เพิ่มขึ้นอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้สนใจเรื่องของ well being คุณไม่ได้สนใจเลยว่าสุขภาพจิตพนักงานเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันเรื่องของต้นทุนที่มันมองไม่เห็นนะต้นทุนที่มองไม่เห็นคือคนเนี่ยแหละครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนเนี่ยไม่ได้จัดการกับสิ่งเหล่านี้มีความเครียดมากขึ้นเขาก็อาจจะ turnover rate สูงอาจจะลาออกหรือว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานนั้นเขาก็อาจจะไปหางานใหม่ที่เกิดขึ้นองค์กรก็ต้องเสียเวลาครับมา training เสียเวลามาอบรมใหม่นะฮะอันนี้คือต้นทุนที่มันมองไม่เห็นอยู่แล้วครับยิ่งมันเยอะเนี่ยมันยิ่งทำให้องค์กรเองเนี่ยเสียโอกาสตรงนี้นะฮะค่อนข้างมากด้วยเหมือนกัน
สนใจหลักสูตรดีๆ ติดต่อเราได้เลยค่ะ